โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ RK Channel X2 นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพี่แวะมาบอกกิจกรรมตู้สุ่ม 8G การันตีนะครับผมเป็นตู้สุ่มท่าทางเปิดตัวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเนาะเป็นท่าทางเปิดตัวก้อนเมฆนั่นเองครับก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะเข้ามาตั้งแต่วันที่ 10 นะครับจนถึงวันที่ 16 นะครับเนาะระยะเวลาอยู่ที่ 7 วันนะครับท่านผู้ชมครับเนาะนะครับแล้วก็นะครับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับหมดกันกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไปในคลิปนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่ม 8G การันตีนะครับก็เป็นกิจกรรมเอา2ชิ้นออกเหมือนเดิมนะครับก็กิจกรรมนี้มีการันตีนะครับบอกเลยว่ามีการันตีนะครับท่านผู้ชมครับเนาะนะครับให้เราเอา2ชิ้นออกเหมือนเดิมนะครับแต่เมื่อกี้พี่ได้ออกไปแล้ว2ชิ้นเนาะนะครับเนาะนะครับก็เป็น skin airboard นะครับเป็น airboard ก้อนเมฆนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นสีขาวออกฟ้าๆนะครับนะเป็น airboard ที่สวยมากๆนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ airboard นะครับนี่ครับทุกคนเห็นไหม มันจะมี ฟองอากาศเนาะออกมาปุ๊บๆเนาะ นะครับก็ประมาณนี้เลย นะครับสำหรับ airboard เนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ แล้วก็นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมต่อไปครับจะเป็น กล่องสอบของ Booyah นั่นเองครับก็เป็นกล่องสอบ Booyah พี่ก็มีแล้วเหมือนกันเนาะก็อาจจะไม่ได้สุ่มนะครับกิจกรรมนี้พี่อาจจะไม่ได้สุ่มนะครับเพราะว่าในกิจกรรมนี้พี่มีแล้วนะครับก็เลยไม่ได้สุ่มนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับผมนะมาเดี๋ยวพี่จะมาสรุปสั้นๆเลยว่ากิจกรรมนี้หมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เพชรเท่าไหร่นะครับสำหรับ airboard ตัวใหม่ตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับผมนะ เริ่มสุ่มครั้งแรกนะครับอยู่ที่9เพชรนะครับ49 99 149 199 299 399 499นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปสั้นๆนะครับว่ากิจกรรมนี้หมดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ต้องเตรียมเพชรเท่าไหร่นะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมก็สรุปสั้นๆนะครับก็ถ้าเหมาหมดตู้นะครับก็จะอยู่ประมาณ 1,644 เพชรนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าเกิดเหมาหมดตู้ก็ประมาณ 1,644 เพชรนะครับท่านผู้ชมครับเนาะนะครับแล้วก็นะครับท่านผู้ชมหมดกันกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเวลากิจกรรมอะไรมาพี่ก็จะได้อัปเดตให้ทุกคนได้รู้ก่อนใครนะครับผมนะ ฝากติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน กิจกรรมก็เข้ามาทุกวันทุกคืนนะครับแต่เราไม่มีตังค์เติมนะครับดูพี่แนะนำนะครับเกมนี้เลยครับเป็นเกม Appy Dummy ครับคนดูครับเป็นเกมที่ได้เงินจริง 2021 เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดฟรีได้ตั้งแต่ iOS แล้วก็ Android นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะโหลดครับสามารถหาดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store หรือ App Store ครับแต่ถ้าใครไม่อยากค้นหาก็ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปพี่เลยครับพร้อมกับโค้ดนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเพื่อนๆโหลดเสร็จแล้วครับให้เพื่อนๆนะครับผมกดไปที่ปุ่มเชิญนะครับผมแล้วมองคำว่าผูกมัดนะครับนำโค้ดด้านใต้คลิป ไปใส่เลยครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้เงินไปเลยฟรีๆเติมเกมนะครับผมจำนวน 3,361 เพชรนะครับผม